สวัสดีครับผมเจอกับท็อปมิร่าพาตะลุยนะครับวันนี้เราขึ้นเหนือนะครับผมเราจะไปจังหวัดปลายทางคือ ลำพูนนะครับผม ไปที่ลำพูนกันวันนี้เราจะพาไปดูรถมิร่ากันนะครับผมบุกถิ่นเลยนะครับอันนี้เราก็ออกเดินทางจากกำแพงเพชรไปที่จังหวัดลำพูนนะฮะระยะทางตอนนี้ไม่รู้นะไม่ได้วัดนะครับผม
ออกเดินทางจาก11 โมงเช้า
ออกเดินทาง 11 โมงเช้านะครับผมนะฮะก็ไม่รู้ว่าจะไปถึงที่โน่นกี่โมงนะ เดี๋ยวก็ติดตามไปดูนะครับผมนะว่าเรา เจ้ามิร่ารถคันเล็กๆเนี่ยเราจะสามารถไปได้ทั่วประเทศไทยหรือเปล่านะครับผมตามหารถมิร่ากันเพื่อที่จะมาให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับผมนะฮะโอเคครับผม เราจะไปขึ้นเขาลงห้วยกันด้วยกันนะครับผมนะติดตามรับชมกันได้นะครับ ไปกันนะครับผมอันนี้ก็เดินทางด้วยลูกหมู2ตัว3ตัวนะฮะ <laughs> มาด้วยกันนั่งทั้งหมด4คนนะฮะก็ถือว่าพอดี สวัสดีครับผมท็อปมิร่าพาตะลุยนะครับผมวันนี้ผมก็ได้มาถึงจังหวัดอะไรพี่
ลำพูนครับ
ลำพูนฮะแดนอะไรพี่ลำพูนนี้อะไรขึ้นชื่อนะ
ลำไยครับผม
ลำไยขึ้นชื่อนะต้องมาที่นี่ใช่ไหมพี่
ครับผม
วันนี้เราก็มาดูของดีเมืองลำพูนนะครับก็เป็นมิร่าสเปซี่ครับผม A2 สีแดงนะฮะตัวนี้เป็นกระบะป้ายเขียวแล้วนะฮะนี่คือป้ายเขียวนะฮะกระบะแท้ๆเลยคันนี้นะฮะบางๆ แห้งๆนะครับผม นะฮะ สำหรับตัวรถคันนี้พี่เครื่องตัวนี้เป็นเครื่องตัวไหนครับ ติดรถมาไหมคันนี้
ครับเดิมครับ
อ๋อเดิมคาบูเกียร์เป็นอะไรครับพี่
ติดรถมา เกียร์กระปุกเกียร์
อ๋อเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดาครับผมนะฮะ
ธรรมดา เกียร์ธรรมดา
ภายนอกสีก็ตามอายุการใช้งานนะครับผม
ครับเพราะอายุมันแก่แล้วต้องทำสาดสี
ครับ
ให้ดู
สาดสีให้ดูดีขึ้นมาหน่อยนะครับ
สวย ครับผม
ก็ประมาณนี้สติ๊กเกอร์ยังอยู่เลยสติ๊กเกอร์เดิมยังอยู่นะ
ครับผมรถใช้
<laughs>
บอกว่า
รถคัน
เขาบอกใช้ไม่สมบุกสมบันไม่
อ๋อ
เขารักษาดี
ครับผมนะฮะ
แล้วอันนี้ใช้งานอยู่ทุกวันไหมคะ
สภาพดี ใช้งานทุกวันครับ
คือขับไปซื้ออะไรเพราะร้านนี้ก็เป็นอู่ซ่อมรถใช่ไหมฮะ
ครับผมไปดูงานแล้วก็ไป บอกว่ามันคล่องตัวครับเล็กแล้วเวลาไปไหนมันคล่อง
เวลาไปไหนพี่บอกเวลาไปไหนมันจะคล่องตัวขับง่ายหาที่จอดสบาย
ครับผม
นะครับผมเดี๋ยวผมขอดูภายนอกนิดนึงนะครับผมนะก็ตามมาดูภายนอกอันนี้พี่เขาสาดสีนะครับแต่สีผมก็บอกว่ายังไม่ค่อยสวยรีวิวตามความเป็นจริงนะฮะ
ครับผม
ยังไม่ค่อยสวยก็ตัวนี้แล้วราคารถคันนี้อยู่ที่เท่าไหร่พี่
อ๋อต้องถามเท่าแก่นะครับ
คุณเอ็มเขาบอกไว้70,000
อ๋อ
70,000
70,000ราคาต่อรองได้ไหม
ต่อรองได้ก็เดี๋ยวเราให้เบอร์ติดต่อคุณเอ็มไว้ในคลิปแล้วกัน
ใช่ราคาคันนี้อยู่ที่ 70,000 บาทนะครับผมนะฮะเดี๋ยวใครสนใจจะต่อรองก็โทรหาพี่เขาเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันนิดนึงครับผม โอ้ทีเด็ดเลยอยู่ที่เครื่องยนต์นะตัวนี้เดิมๆแห้งๆครับผม นะฮะ โอ้ ติ๊กเกอร์ยังอยู่เลยนะฮะตัวนี้ ปลอดภัยมอกบริษัท
โอ้โห อยู่ยันสติกเกอร์เลย
อะไรบางชันจำกัดนะฮะ บริษัทที่ออกศูนย์มาทุกอย่าง นี่ฮะตามนี้ไม่มีรอยโค้งงอไม่เคยชนมานะครับ นะ สภาพเครื่องยนต์คือเดิมๆแห้งๆนะครับ แล้วคันนี้แอร์เย็นไหมครับผม
แอร์นี่บอกว่า ไม่พวกผมมันต้องลองครับเพราะว่าผม
อ๋อแต่พี่นี่ไปคือมาเป็นตัวแทนของพี่เขาเพราะพี่เขาไม่อยู่
ก็ใช้แต่ไม่ชอบเปิดอากาศลำพูนมันเย็นครับ
อ๋อเดี๋ยวว่า ที่นี่มันเย็นนะเลยไม่ซีเรียสเรื่องแอร์ว่างั้นเถอะ
ครับผม ครับผมครับผม
เดี๋ยวผมขอสตาร์ทฟังเสียงเครื่องได้ไหมครับพี่
ได้ครับ
พี่สตาร์ทให้ผมฟังหน่อย นี่คือรถใช้งานจริงๆนะครับผมคันนี้ ชึ่งเดียวติดนะฮะเฮ้ยแต่เครื่องนิ่งมากนะ เครื่องนิ่งมากเลย นี่ น้ำไม่มีเดือดนะฮะน้ำไม่มีผุด
ครับฝาสูบไม่โกงครับ
อ๋อมันต้องเบิ้ลอยู่ข้างใน พี่เบิ้ลเครื่องให้ผมได้ไหมฮะหรือว่าเบิ้ล
ได้ครับผม
ผมหาจังหวะหมุนไม่เจอ <laughs> นะ น้ำนิ่งๆเลยนะครับผมยังไม่ต้องปิด โอเคครับพี่แจ๋วเลยครับพี่เครื่องนิ่งมาก นะ เฮ้ย 70,000ก็ราคาก็มาโทรมาคุยแล้วกันนะครับผมนะแต่เครื่องนิ่งมากเลย นะ อันนี้เดี๋ยวผมขอ ขับทดลองได้ไหมพี่
ได้ครับ
โอเคครับผม
ก็ไปกับพี่เขาเลย
เดี๋ยวพี่ไปกับผมแล้วกัน
ครับผม
เดี๋ยวพี่หมุนกล้องไปด้วยค่ะ
อ๋อ ภายในคือรถใช้งานจริงๆนะครับผมคันนี้ นะ แอร์ต้องลองเองใช่ไหมฮะ
ครับผม
มีรถใช้งานจริงๆเลยนะครับ อ๋อ
เบรกมือครับผม
อ๋อเบรกมือก็ใช้ได้ดีนะ
เบรก ครับผมใช้ได้ครับ
เดี๋ยวลองแอร์นิดนึง
สุดเลยครับ
พอต้องเพิ่มเอา เฮ้ยแต่รถดีนะพี่
นี่ครับ
แต่เครื่องมันดีคันนี้ผมดู นะช่วงล่างก็ คนซื้อก็ต้องเก็บนิดนึงนะครับผม
ครับผม ราคา นะครับซ้ายว่างครับ
เบรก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  ก็อายุอานามเขาก็เยอะแล้วนะรถรุ่นนี้นะฮะ
ครับผม
อ๋อ ครับผม แต่แอร์ยังไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่นะครับผมแอร์ยังไม่ค่อยเย็น
ไม่ได้เติมน้ำยาแอร์เลย
ต้องไปไล่เก็บน้ำยาแอร์เอานะครับผม นะผมก็รีวิวตามความเป็นจริงนะพี่
ครับผม
นะก็ตาม
มันรถคันเร่งมันคล่อง
สภาพ แต่ว่าราคาเนี่ย น่าจะต่อรองได้นะพี่ลูกพี่ใจดีไหม
ครับ อยู่ที่การพูดจาต่อรองครับ
ครับอยู่ที่การต่อรองแล้วกันนะครับผม
ครับผม
แต่เครื่องดีอ่ะ
ครับผม
<laughs> แต่คันนี้เครื่องดีมากนะพี่
ครับผม บอกว่าเครื่องดีแน่นอัดได้เลยครับ
นะ ฟังเสียงได้เลยนะฮะ
เรากระชูดได้เลย
โอ้โห
เพราะว่า เท่าแก่เขาชอบเล่นรถครับ
ครับเขาชอบรถโบราณใช่ไหมฮะ
อ่า รถโบราณแล้วก็ให้ เครื่องยนต์รถประเภทนี้เขาดูแลเขาอย่างดีครับ
อืม ครับครับ
มีปัญหาอะไรเขาก็แก้ไข
ได้ครับผม อันนี้ผมก็มาจากกำแพงเพชรมาถ่ายรีวิวรถคันนี้นะพี่เดี๋ยวผมขอกลับรถตรงนี้แล้วกัน
ครับ ครับผม
โอ้โหสุดยอด แต่รถคันนี้คือเครื่องดีนะครับเนี่ยฮะ เครื่องนิ่งมากเลย คันนี้พี่เขากะว่าซื้อมาปั้นมั้งเนี่ย
ไม่ทราบครับ
ครับ แต่ว่าใช้งานได้ดีอ่ะ
เขาชอบเล่นรถ
โอ้โหเสียงเพราะมากเลยนะ
ครับผมเครื่องพี่ครับ ดูแลประจำครับ
เออ
รถทุกคันน่ะพี่
นะฮะ
เขา หมุนเวียนขับประจำ
ครับผม โอ้ ถึงยังครับยังไม่ถึง
ยังครับ
อ๋อ
อัดได้นะเนี่ยครับ การันตีได้พี่
โอ้โห
พี่เขาบอกว่า ช่างตัวจริงอ่ะ
ครับ
ครับผมเกี่ยวกับมีปัญหาเรื่องอะไรเขาแก้ไขได้หมด
ครับผม แต่คันนี้รู้สึกว่าจะขับทางไกลสบายนะเนี่ยทางไกลได้ใช่ไหมพี่
แน่นอน อ๋อน่าจะได้ครับเพราะว่าผม
พอผมขับดูเครื่องยนต์เนี่ยเรียบดีอ่ะ
แค่เชียงใหม่ อย่างเก่งก็แค่แม่ฮ่องสอนนะครับ
อืม
แม่ฮ่องสอนเชียงราย
ครับ
วิ่งไปไกลไม่เคยครับ
อืม โอ้โหเครื่องดีครับผมแต่ว่าอย่างว่าแหละรถราคานี้แล้วมันเป็นกระบะแท้นะคุณก็ต้อง ซื้อไปก็ไปเก็บสำหรับสายปั้นนะรถคันนี้แต่ว่าเครื่องไม่ต้องทำอะไรแล้วเครื่องดี
ครับผม
นะ โอ้โห เครื่องแน่นครับผมเครื่องแน่นดี
ครับผม
<laughs> เออ มาพี่ โอเค นะฮะ ลองขับมาแล้ว อ่ะเอาเป็นว่าผมว่าเครื่องตัวนี้ดีมากครับเป็นคาบูที่สมบูรณ์นะฮะขับแน่นดีมากนะครับนะฮะส่วนรายละเอียดใครจะซื้อยังไงก็มาดูรถหน้างานกันอีกทีหนึ่งนะครับผมนะฮะก็ ขอขอบคุณพี่ชื่ออะไรนะครับพี่
อ๋ออาร์ตครับ
ขอขอบคุณพี่อาร์ตมากนะครับผมที่เป็นให้เรามารีวิวรถคันนี้นะครับส่วนใครท่านไหนที่สนใจรถกระบะเปซี่
ครับผม
A2 ซึ่งมันหายากนะฮะตัวนี้มันหายากมากนะสำหรับสายปั้นนะ รายละเอียดก็คือใครที่ซื้อรถคันนี้ไปก็ ไปเก็บสีนะครับผมเก็บสีใหม่อะไรใหม่อาบน้ำซะ ภายในก็ ว่ากันไปนะครับแต่เครื่องยนต์ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะ
ครับผม
มันรถของทุกอย่างอ่ะเอารถอายุอานามขนาดนี้
ครับผม
จะให้มันดีสมบูรณ์ไป 100% มันเป็นไปไม่ได้นะครับ
ครับ
30 ปีแล้ว25จะ30 ปีแล้วรถรุ่นนี้นะพี่
ครับผม
<laughs> ที่เหลือก็เป็นการตัดสินใจของคนที่จะซื้อกับคนขายแล้วกันราคาโทรกันต่อรองนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมจะพาทุกท่านไปดูมิร่าทั่วประเทศไทยเลยนะครับผมนะฮะไม่ว่าอยู่ไหนอยู่หลืบไหนผมจะตามไปดูให้หมดทุกคันนะครับผมนะฮะเอาคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ
ครับผม
ถ่ายรอบๆรถไปก่อนเธอค่อยนั่น แต่เครื่องดีพี่